ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเทนนี่จากช่อง Tennis_God Studio นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox นะครับ map Heli Rush นะครับ เนี่ยครับ เป็น map หลบ Helicopter นะครับ ครับเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ปึ๊บกด open เลยครับ เข้าไปครับ รอโหลดแป๊บนึงครับ ตึงตึงตึง Converging Roblox Upgrading Roblox ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ โอเคครับ โหลดเร็วๆปึ๊บมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่คือโฆษณาอะไรเนี่ย อยู่บ้าน เพื่อจะรอด แปลมั่วๆอย่างนั้นนะครับ ช่วยพยาบาล นั่นก็คือการอยู่บ้าน เพราะ เราจะรอดจากภัยโควิด ไหนๆเพื่อนๆทุกๆคนก็อยู่บ้านด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะรอดพ้นโควิดไปด้วยกันนะครับ โหลดนานไปหน่อย เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูนี่ก่อน Happy Easter อ้าว โหลดไปแล้ว นั่นนะครับ ระหว่างเราโหลด Happy Easter ได้ 120 coin แล้วก็ 7,000 ไลค์ อ๋อ เกือบถึง 7,000 ไลค์แล้ว 6K code in the group ก็คือเราต้องจอยกรุ๊ปแล้วใส่โค้ดหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ก็นี่ไง join the code code X อันนี้นะครับ ลอกโค้ดไปเลยครับ ปึ๊บ เสร็จแล้ว นะครับ ปั๊บ โอเคครับ มาแล้ว โหลด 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 ปึ๊บ มาแล้ว โอ้ มี nuke the map ด้วยนะครับ เอา nuke ใส่เข้าไป map ผมยังโหลดไม่เสร็จนะครับ รอก่อนนะครับ ไหนหน้าที่ใส่โค้ด นี่เหรอ ไหน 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 นี่หรือเปล่า เออ นี่ไง แล้วก็วางโค้ดไปเลยครับ อ้าว โค้ดผิด very good อ๋อ มีชื่อเรนโบว์อะไรแบบนี้ด้วย แปลว่าเราต้องไปเก็บเงินเยอะๆนะครับ ถึงจะได้มาครับ โอเค เราได้มา5 coin อ้าวทำไมละอายได้ ไม่ได้เล่นด้วยแต่ทำไมผมถึงตาย มาครับ มา เฮ้ยจรวด เอ้ยมี game pass เป็น Helicopter ด้วยครับ เฮ้ยและนั่น game pass อะไรอ่ะ คูณ2 heli chance ก็คือจะคูณ 2% นะครับที่จะได้เป็น Helicopter นะครับ เฮ้ย special round คืออียังนี่ ผมไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย โหลดมา เอ้ยต้องรีบไปแอบแล้ว special round นี่หมายถึงอะไรอ่ะมี Helicopter 2คนเหรอ คือยังไง I don't know ผมว่าควรอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนดี เราควรอยู่ด้วยกันเยอะๆจะได้รอดพ้นจากภัยอันตราย เฮลิคอปเตอร์มาแล้วเฮ้ย UFO รู้แล้วซูเปอร์แมนไอ ซูเปอร์แมน อายจะตายแล้ว การจุกแบบ super epic ครับจังหวะนี้ โหซูเปอร์แมนส่ง noob มาอะไรเนี่ย อายกระโดดโลดเต้นจังหวะนี้ เอ้ยไม่ยอมโดนเยอะ อายช่วยด้วยอะเฮือ อะไปตายแบบน่าสงสารนะครับท่านผู้ชม ดูซูเปอร์แมนครับบินรอบๆเลย อันนี้คืออะไร double jump speed แล้วก็ shield โอ้โห รอดหมด รอดหมดเลยไม่ใช่ละ มัน epic เกินไปละ ฉะนั้นเอาเบาๆก่อนแล้วกันนะครับเอาสัก110 Robux นะครับเอาถูกๆไปก่อนครับ ปั๊บ เฮ้ยตังโอเค เฮ้ย ดูตังสิครับตังมาจากไหนไม่รู้นะครับตังมาเยอะเกิน ปั๊บ ปั๊บ เราจะซื้อเป็นอย่างอื่นแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวเราจะซื้อยังไง โอ้ซื้อไม่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเราจะไปแอบที่ไหนดี แอบตรงนี้ได้ไหม เข้าไม่ได้แล้วเอ้ยนี่ไงเจอที่แอบสุด epic แล้วครับ แอบตรงนี้ดีกว่านะครับ เผื่อมันจะหาไม่เจอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Helicopter เตอดม เตอดม เตอดมเตอดมเตอดม รอดตายนะครับรอดตาย แป๊บแป๊บแป๊บ มันไม่รู้ตัวเลย แอบ เฮ้ย Helicopter โอ้โห ผ่านหน้าผ่านตา เฮ้ยนี่มันเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเพื่อน อ้าวเพื่อนหาย อย่าบอกนะว่าตายกันหมดละ เฮ้ยเราต้องรอดเราต้องรอด เฮ้ยเราต้องรอดเราต้องรอดให้ได้ เราต้องรอดเราต้องรอดเราต้องรอด โอ้โห57 วิแล้วครับ55 วิแล้ว เฮ้ยซอมบี้เหรอ เฮ้ย อ้าวซอมบี้หายไปแล้ว ไม่อยากโดนซอมบี้38 วิแล้วครับ อีก30 วิครับมีโอกาสรอดเยอะนะครับ เฮ้ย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 จะผ่านไปได้หรือไม่ ไม่เห็นเหมือนเดิมนะครับโอ้โห25 วิแล้ว25 วิแล้วฮู้20 วิแล้วครับเดี๋ยวสัก5 วิสุดท้ายไปกระโดดโลดเต้นสักหน่อยนะครับ เอ๊ะไม่เอาครับ5 วิมันเหมือนจะน้อยไปเอา10 วิแล้วกันครับ ไปแล้วไปแล้วอยู่นี่ อยู่นี่ดูดอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ยิงมาเด้ยิงมาเด้วู้ฮู้ อ่าฮะ epic ชนะนะครับวู้ฮู้ โอเคครับซื้อของก่อน เอา อันนี้ อัปเกรด shield เยอะๆแล้วกันนะครับ ปั๊บปั๊บเอาสักเลเวล10โอเค อันนี้ก็เอาสักเลเวล10ปั๊บปั๊บ อันนี้อัพให้ นิดนึง โอเค โอเคครับ win ไป1ตาละ โอเค50อ่ะ ซื้อสักอันหนึ่งครับ อะไรไม่รู้ เราได้อะไรมาไม่รู้นะครับ ครับปั๊บปั๊บเฮ้ย โหด่านนี้มันด่านสุด epic ผมคิดอะไรดีๆออกแล้วครับ ก็คือเดี๋ยวตาหน้านะครับผมจะฆ่าตัวตาย ท่านผู้ชมเห็น nuke ไหมครับ เราจะไปดูนะครับว่า nuke มันระเบิดแบบ epic ขนาดไหนนะครับ เฮ้ยเราอยู่นี่ยิงมาสิยิงให้โดนฮ่าฮ่า เหมือนเราจะรอดตายแบบ epic เก็บ ด้วยหนึ่ง coin เนี่ยนะ What เราอยู่บนนี้ มานี่สิ ฮ่า เราอยู่บนนี้ เราอยู่บนนี้ ยิงมา ยิงมาดิ ยิงมาสิ อยากเป็น Helicopter บ้าง อย่า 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 อู้หูใครมาขอเป็นเพื่อนไม่รู้ ไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยมานี่สิมานี่สิทำไมไม่ยิง มานี่สิยิงมาหน่อยได้ไหม กระโดดให้แล้วเนี่ย ยิงมาเร็วๆ อ้าว ไม่ยิงมาครับ ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่ยิงครับ เสียง sound สุด epic โอ้โห โอ้โห เสียงสุด epic เสียง Helicopter นะครับ เฮ้ย ได้ coin มาแล้ว อ้ายตก มากระโดดโลดเต้นเลยละกัน อยู่นี่ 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 มานี่สิ ทำไมไม่ยิงเลยฮะ อยู่นี่ เราว่ารอดแน่ ตานี้ดูดิ ขนาดกระโดดให้สักขนาดนี้แล้วยังไม่รู้อะไรเลย8 วิแล้วนะ อ่ะ งั้นอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ เฮ้ย มายิงด้วยอะไรเนี่ย อ้าย เพลงสุด epic อ้าย ปิดเพลงสุด epic ไป เฮือ เดี๋ยวตาต่อไปนะครับ อยากลองเป็น Helicopter บ้างครับ เซิร์ฟไป เรียบร้อยครับ Helicopter ข้าจะเป็นเจ้าแล้วนะ <laughs> จะได้เป็น Helicopter แล้ว วู้ฮู้ ตึงตึง โอเค อ่าฮะข้าจะดูอยู่ตรงนี้ว่าเจ้าไปแอบที่ไหนกัน อ๋อ นี่มันเป็นด่านสวนน้ำ เฮ้ย ใครนะกระโดดสูงมาก อ่าฮะ อีก9 วิเอง เจ้าก็จะไม่รอดแล้ว แฮ่ๆ 2 วิ 1 วิ เรียบร้อย เฮ้ย โอเค ยิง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  โอเค อย่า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 ยิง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  มันยิง ยิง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  ยิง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  ปล่อยซอมบี้ไปปล่อยซอมบี้ไป เฮ้ยแหลกหน่อยนะครับถ้าจะเป็นอันนี้ ยิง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  เฮ้ยตาย ตายเดี๋ยวนี้คนนู้นน่ะ ทำไมมันตายกันยากจังเลย ยิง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  ยิงตายสิเฮ้ย โหตายไปหนึ่ง เฮ้ยคนข้างล่างยิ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 ง ตายไปอีกหนึ่งตัว เฮ้ย นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงบนนู้นแล้วกันนะครับรอก่อนยิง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  โดนไปนิดนึงนะครับ นี่ครับอยู่บนท่อเหรอท่อเหรอท่อเหรอ เอ้ยทำไมวิ่งเร็วกันจัง ยิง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 ปล่อยซอมบี้ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไม่รอดแล้วไม่นะ ยิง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  เฮ้ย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  จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด คิวไปอีกหนึ่งคน ไม่นะ เฮ้ยเหลือแค่คนเดียวเอง โอเคครับไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ได้เป็น Helicopter แล้วกันนะครับ โอเคครับตาต่อไป ใครที่ไม่เคยเป็น Helicopter และจะได้เป็น Helicopter ตาต่อไปเจ้าจะโดน nuke โอ้โห Helicopter เสียงเพลงสุด epic เฮ้ย ลืมเลยครับ มีคนได้เป็น Helicopter นะคือ ใครก็ไม่รู้ โอเคครับ เลยไม่ซื้อสัตว์เลี้ยงเนาะ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ ฮ่าฮ่า ถ้าใครอยากลองเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ของคลิปนี้นะครับ โอเคครับถ้าใครอยากเล่นนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจ้าโดน nuke แน่เจ้า Helicopter มาครับมาครับรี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 บปึ๊บปึ๊บปึ๊บซื้อ Helicopter ซื้อ nuke ไปแล้วไม่ใช่ซื้อ Helicopter เรียบร้อยโอ้โหเสียงดังเกิน ไปแล้ว nuke ไปแล้ว nuke ไปแล้ว nuke ไปแล้วไปบนชั้นบรรยากาศสุดสูง มาแล้ว ไหนดูเอ้ยนั่นไง ท่านผู้ชมเห็นนั่นไหมครับ มาแล้วลงมาแล้ว อ้ายระเบิด อ้า คือ all player die ตายหมดครับจังหวะนี้ EPIC EPIC มากครับ เดี๋ยวครับ โอ้โห เสียงนู้ดังมากเลยนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ใต้ description นี้นะครับ ลองไปกดเล่นดูนะครับ ชื่อว่าเกม Heli Rush นะครับโอเคครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ต้องขอกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ